เทคนิคกินทุเรียนไม่อ้วนน้ำตาลไม่พุ่งฟังคลิปนี้ค่ะ ทุเรียนราชาแห่งผลไม้ของโปรดของหลายๆคน รสชาติเป็นเอกลักษณ์เป็นที่ชื่นชอบ แล้วก็มีประโยชน์หลายอย่างด้วยนะ มีวิตามินซีสูง วิตามิน B ใยอาหาร โพแทสเซียม และเบต้าแคโรทีนและกินทุเรียนอ้วนไหม ถ้าดูตามตารางนี้ก็ทุเรียนก็อยู่ในระดับแบบเกิน100แคลนะต่อ100กรัมเนาะพอสมควร ทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีพลังงานและแคลอรี่สูง ดูตามแต่ละสายพันธุ์นะคะ ซึ่งมีสารอาหารจำพวกแป้งและน้ำตาลเป็นส่วนประกอบหลัก เมื่อกินในปริมาณมากและร่างกายเผาผลาญมาเป็นพลังงานได้น้อย จะทำให้แป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาล และน้ำตาลเปลี่ยนเป็นไขมันสะสม ตามส่วนต่างๆของร่างกายจนอ้วนได้ในที่สุด ปริมาณแคลอรี่ของแต่ละสายพันธุ์ถ้าเทียบที่100กรัมนะคะ 4สายพันธุ์นี้อะไรเยอะสุดชะนีนี่เยอะสุดเลยนะคะรองลงมาก็คือหมอนทองก้านยาวแล้วก็กระดุม ในแง่ของปริมาณน้ำตาลเนี่ยจะเห็นว่าก็ระดับพอสมควรเหมือนกันหมอนทองนี่ต่อ100กรัมนี่มีน้ำตาล 21.3 กรัม โดยข้อมูลจากกรมอนามัย ทุเรียน1เม็ด ขนาดกลาง40กรัมได้พลังงานประมาณ60กิโลแคลอรี่เทียบได้กับกินข้าวสวยเกือบ1ทัพพีข้าว1ทัพพีเท่ากับ80กิโลแคลอรี่ดังนั้นหากกิน3เม็ดเนี่ยรับไปเลย180กิโลแคลอรี่เหมือนกินข้าว2ทัพพีกว่าๆแล้วถ้ากิน 4-6 เม็ดนะรับไปเลย400กิโลแคลอรี่เหมือนกินน้ำอัดลม2กระป๋อง หรือกินข้าว5ทัพพี เพราะฉะนั้นควรกินเท่าไหร่ดีก็คือควรกินไม่เกินสัก2เม็ดต่อวันสำหรับคนทั่วไปนะไม่กินบ่อยๆเพราะจะทำให้เจ็บคอและร้อนใน และสำหรับคนที่เป็นโรคประจำตัวเช่นโรคไตควรจะ เลี่ยงเนาะอย่าทานเยอะเพราะมันมีโพแทสเซียมสูงนะคะแล้วก็กลุ่มคนที่เป็นเบาหวานความดันสูงหรือหลอดเลือดหัวใจตีบค่ะเพราะว่าทุเรียนเนี่ยมีแป้งและไขมันสูงด้วยกินมากเกินไปก็ จะมีผลได้เนาะดังนั้นกินไม่เกิน1เม็ดต่อวันแล้วก็ไม่กินต่อเนื่อง ข้อควรระวังไม่กินทุเรียนพร้อมกับแอลกอฮอล์คาเฟอีน ผลไม้หวานจัดน้ำอัดลมของหวานขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรมอนามัยและมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ แต่อย่างไรก็ตามหน้าทุเรียนกำลังมา ใครบ้างอยากกินต้องได้กิน เนาะก็แล้วก็ไม่อยากอ้วนด้วยเนาะแมวแนะนำเทคนิคง่ายๆค่ะกินไฟเบอร์ชนิดพิเศษก่อนกินทุเรียนนะคะจะทำให้น้ำตาลไม่พุ่ง เพราะมีงานวิจัยว่ากินไฟเบอร์ชนิดนี้แล้วทำให้ช่วยลดน้ำตาลและอินซูลินได้และมันช่วยทำให้อยู่ท้องด้วยเพราะมันมีใยอาหาร4กรัมจะได้กินพอดีพอดีนะคะเพื่อนคนไหนสนใจสูตรนี้พิมพ์สนใจแล้วทักมาคุยกันได้นะคะ